ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ลากอนซิตี้บิวตีข่าวซาเน่ตกลงซบบาเยิร์นเรียบร้อย สื่อดังเมืองเบียร์ปูดข่าวลีลอยซาเน่ปีกความเร็วสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงซบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยนะครับโดยตอนนี้เหลือแค่การตกลงเรื่องค่าตัวระหว่างสองสโมสรเท่านั้นแหละครับลีรอยซาเน่ปีกจรวดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งศึกบันเดสลีกาเยอรมนีแล้วนะครับโดยสัญญาระยะยาวถึง ห้า ปีตามรายงานข่าวจากสปอร์ตบิลสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศเยอรมันล่ะครับก่อนหน้านี้ซาเน่มีข่าวเกี่ยวโยงกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างยาวนานจนกระทั่งล่าสุดบิลก็ระบุว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมันในวัย ยี่สิบสี่ ปีได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยโดยตอนนี้เหลือแค่การเจรจาระหว่างสองสโมสรเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของนักเตะนะครับโดยบิลระบุว่าบาเยิร์นได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นที่ สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยที่พวกเขาหวังที่จะปิดดีลให้ได้ในราคาที่ไม่เกิน หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เดิมทีตั้งค่าหัวซาเน่ไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทละครับแต่ด้วยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงการที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บรบกวนและเหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียวทำให้เรือใบสีฟ้าจำเป็นต้องลดค่าตัวลงมานะครับทั้งนี้ซาเน่ซึ่งย้ายจากชาลเก้ศูนย์สี่ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ลงเล่นให้กับซิตี้ไปแล้วรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นัดทำไป สามสิบเก้า ประตูแต่ฤดูกาลนี้พักแข้งยาวมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับเพราะปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่า เดอะคอปรอเฮแฉลิเวอร์พูลเตรียมเซนโกตุรกีร่วมทัพ ซาดีเตเคลิโอกลูอดีตกุนซือของแทรบซอนสปอร์ออกโรงแฉว่าอูชานชาคีในทวารจอมหนึบของทีมเตรียมโยกไปร่วมก๊วนหงแดงลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้แหละครับพร้อมระบุตนได้คุยเรื่องนี้กับตัวนักเตะมาแล้วซาดีเตเคลิโอกลูอดีตเฮดโค้ชของแทรบซอนสปอร์ทีมดังในศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีเปิดเผยว่าอูชานชากีผู้รักษาประตูคนเก่งของทีมเตรียมจะเซ็นสัญญาย้ายไปร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับโดยลิเวอร์พูลมีข่าวเกี่ยวโยงกับชาคีมานานแล้วและก่อนหน้านี้เอเจนต์ของตัวนักเตะก็ได้ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่หงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจผู้เล่นในความดูแลของตนอยู่แหละครับและล่าสุดเตเคลิโอกลูซึ่งเคยคุมแทรบซอนสปอร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า ถึงเดือนมกราคมปี สอง พันสิบหก ก็ออกโรงแฉว่าผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีในวัย ยี่สิบสี่ ปี ตกลงย้ายไปซบหงแดงลิเวอร์พูลนะครับทั้งนี้เป็นที่คาดกันว่าเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลต้องการให้ชาคีเข้ามาเป็นมือสองต่อจากอลิซงเบเกอร์ในทวารทีมชาติบราซิล เนื่องจากอาเดรียนโกสำรองคนปัจจุบันน่าจะเก็บข้าวของอำลาถิ่นแอนฟิลด์แหละครับหลังจากจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่รอริสคาริอุสผู้รักษาประตูชาวเยอรมันซึ่งเพิ่งยกเลิกสัญญายืมตัวกับเบซิกตัสก่อนกำหนดก็น่าจะถูกขายทิ้งออกจากทีมนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ชาคีลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติตุรกีไปแล้วสองนัดโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดโดยมีส่วนสำคัญในการช่วยทรับซอนสปอร์ในการรั้งจ่าฝูงของศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีขณะนี้แหละครับ ตัวเต็งเพื่อนเผยทีมเต็งหนึ่งตามจีบโอซิลขนาดประธานสโมสรต้องลงมือเอง อาคุณอิลิคาลีเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเมซุตโอซิลออกโรงแฉว่าตอนนี้เฟเนบาเช่กำลังพยายามจะดึงโอซิลไปร่วมทัพนะครับจนถึงขนาดที่ประธานของเฟเนบาเช่ลงมือเองเลยอาคุณอิลิคาลีเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเมซุตโอซิลเพลย์เมเกอร์คนดังของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ้างว่าเฟเนบาเช่ทีมดังในศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีกำลังพยายามจะคว้าตัวโอซิลไปร่วมทัพนะครับโดยโอซิลทำผลงานได้น่าผิดหวังกับอาร์เซนอลในช่วงที่ผ่านมาแหละครับทั้งที่เป็นคนที่รับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดของทีมด้วยจำนวนเงินสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาทเลยนะครับจนทำให้เขาโดนตำหนิอย่างหนักและส่งผลให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องตามไปด้วยแถมเจ้าตัวจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วด้วยเช่นกันแหละครับฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ